ถ้าเอ็งไม่เลือก ก็ทำให้มันสองคนตีกันเพราะเอ็งไม่จบไม่สิ้น ยังไงวันนี้ เอ็งก็ต้องเลือก
หม่อมฉันเลือกไม่ได้จริงๆ พระเจ้าค่ะ
หญิงสองผัวชั่วชาติหญิงอย่างเอ็งอยู่ไปก็รังแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาติ
เดือดร้อนอะไร ก็คนมันเลือกไม่ได้อ่ะ โอ้โห อีนี่ก็อยากจะให้ไปทำทรีทเมนต์เลเซอร์ก้น ส่วนอีนี่เหรอ ก็อยากจะให้ไปดริปวิตามินผิว ตาย ดิฉันไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะ ที่จะต้องไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างภายในวันเดียวท่าน
อุบะถ้าเอ็งเลือกไม่ได้ เอ็งก็ทำพร้อมกันทั้งหมดเลยสิวะ
ได้เหรอเจ้าคะ
ได้สิ เพราะที่ Kongju Clinic น่ะเขามีโปรโมชั่นบุฟเฟ่สวยครบใน1วัน เพียง 2,999 บาท เลือกทำได้ตั้ง 3 อย่างแน่ ไอ้ที่เอ็งพูดมาเมื่อกี้ เอ็งทำได้เลยนะเว้ย 2,999 บาท
ดีเลยเจ้าค่ะ แต่เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้จะให้เลิกทำไมก่อน
เออ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เอ็งก็อย่ามามัวถามข้า จะช้าอยู่ใหญ่ไปทำกันเลย